ขาวส้มนิยมสุดนะเข้าใจป่ะครับ เหมือนเดิมครับจินตนาการล้วนๆครับไม่มีอะไร เจ นี่ จะไปตกหมึกกันครับวันนี้ เตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงเตรียมอุปกรณ์ แล้วมาหาดูโยที่ว่าจะไปตกหมึกคืนนี้เราจะไปเจ๊งหมึก ลงเรือครับลงเรือ
Okay.
เอ้ยอุปกรณ์ไปไหนไม่มีเลยโยนะ มีแต่โยกุ้งนะครับมันจะตกได้ไหมเนี่ย มีโยตะกาอันนึง ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกโยนะฮะอันนี้ก็ไปเผื่อ อาจจะเป็น2ตัวครับอันนี้น่าจะอยู่ข้างล่างแล้วก็โยกุ้งน่าจะอยู่ข้างบนประมาณนี้ เราก็ต้องเตรียมไปหลายอย่างเหมือนกันครับวันนี้ ว่าไม่มีอะไรไหม นี่ชาวบ้านชาวเมืองเขา มีกล่องใส่เบ็ดเป็นถังนะครับดูหรูหราหมาเห่ามากเลย ดูผมครับนี่ นี่ครับโอ้โห เป็นไง โอ้โหได้ดีไซน์ถักเองด้วยครับ นี่ครับดูครับดูความลึกของกระเป๋าเลย โอ้โหนี่ถ้าขังน้ำทะเลได้ผมก็ขังแล้วจริงๆ สุดจัดครับพี่ นี่ผมเตรียมคันเบ็ดไปแล้วนะนี่คันเบ็ด ลืมเลย เป็นไง ผมไม่รู้ครับว่าตากล้องผมจะเมาหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าอยู่บนเรือผมจะได้คลิปหรือเปล่าไม่รู้เพราะหลายคลิปตากล้องผมเมาถ่ายไม่ได้สักคลิปเลยครับพอขึ้นเรือเท่านั้นแหละครับแม่งเข้าที่นอนเลยครับไม่ตกเลยผมเลยผมก็จะแหกกฎเหมือนเดิมนะครับ8 ฟุตครับอยู่บนเรือ เหมือนเดิมครับจินตนาการล้วนๆครับไม่มีอะไร
Okay.
มาดูกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงานไหม ว่าตากล้องผมจะเมาเรือตั้งแต่กี่โมงหรือว่าออกเลยแล้วมันจะเมา <laughs> รอชมครับรอชม เอามา รอเรือครับ เจ๊กหมึกเจ๊กหมึกตอนกลางคืนครับ นี่เรากำลังเดินมานี่เราอยู่ตรง ในที่จอดเรือใหม่ของแหลมมารีไฮครับ รอไต่นะไต่ยังมาไม่ถึงครับ เอาจริงๆนะตรงนี้แวะเจ๊กหมึกได้ไหม
Nope.
<laughs> ผมอยาก
อีเหี้ยไม่ได้เขาด่าเอา
ขอลองสักสองไม้นะ
No.
เจ๊กเจ๊ก ให้ดูจากน้ำใสดีนะ
ก็ขนของลงเรือเสร็จแล้วด้วย กินยาแก้เมาแล้ว ก็ไม่น่าจะรอด กูว่ากูเมาแน่เลย หวังว่าคลิปเนี้ย จะถ่ายทำสำเร็จนะ <laughs> ไอ้เหี้ย สายมาแล้วคนของอยู่ดูดิ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้สึกเมาหรอกแต่ก็โยกอยู่นะถ้าออกไปก็ได้แน่ตกปลาหรือให้ปลาตกกูก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ไง โอ้โหนี่อันเนี้ยนั่งกันอะเป็นบนแพ นะยังไม่ค่อยโยกอะไรแต่ไปดูบนเรือเลย โอ้โหดูดึงดึงดึงเลยเนี่ย
ตอนนี้กูก็ยังพูดเก่งอยู่แหละ แต่เดี๋ยวอีกสักพักเดียวล่ะถ้าเห็นกูเงียบไปแล้วไม่ต้องสืบเลยนะ ปลุกกูด้วย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ คลื่นลมเป็นใจครับวันนี้ ไม่เหมือนวันอื่น วันอื่นนี่ลงน้ำทะเลไม่ได้เลยแค่ยืนบนบกก็จะอ้วกแล้ว ป๊าป๊าขอมือหน่อย โอ้โห มาดิครับน้องๆอย่างเงี้ยทั้งคืนตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลนะครับ หมึกยังไม่ได้ครับ
ได้ไปแล้วตัวนึง
ได้หมึกกระดองแล้วตัวหนึ่งแต่ผมหยิบขึ้นมาให้ดูไม่ได้ตอนเนี้ย หมึก ตอนนี้เราตกหมึกได้ตัวหนึ่งละ ว้าว หมึกกระดองครับสายนี้เลยผมหยิบไปดู
ดูด้วย
วะเนี่ย
ไหนอ่ะ
โอ้ยนี่ไงเข้านะ
ไม่เห็นตัวเลย
นี่ครับ โอ้โหเป็นไง ไง
นี่หมึกกระดองเหรอ
หมึกกระดองครับ หมึกจริงหรือเปล่าเนี่ย
หมึกกระตอยหรือเปล่า ไอ้เหยื่ออะไรเอาเหยื่อมาดูดิ
ฮะ
ใช้เหยื่ออะไรเอาเหยื่อมาดูดิ
โยตะกั่วครับ ขาวส้มนิยมสุดนะเข้าใจป่ะครับขาวส้มนิยมสุด
เลขก็โยอะไรเนี่ยอันเนี้ย
โยตกาครับ
ทากาหรือสกา
โยตกาครับ
สกา
ถ้าสกากูลุกขึ้นเต้นแหละครับน้องๆ
ตีดีกว่า ตกต่อไปเดี๋ยวให้มัน
รู้จักไหมขาวส้มกงรุ่น
ได้ตัวก่อน เดี๋ยวเราดูตอนเจอ
เวลามีกล้องทีไรกูไม่เคยจะตกได้เลย นี่
ยอดนะ ตัวแรกตัวแรก
พี่น้องๆสุดจัดเลยน้องๆ
เอ้ยก็ได้อยู่นะ
ขังเป็นขังเป็น
แขนนี่ แขนอยู่ไอ้ขังเป็น
ดีแล้วที่มันกลับไปจับเหยื่อมึงอะ
Amazing! แล้วคือไม่มีตะกั่วด้วยดูดิ
ก็มันลอยน้ำอยู่ไงหมึกมันขึ้นมาแล้ว
ถอดตะกั่วออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวได้ส่องลงไปดิ มองไม่เห็นเลยเปิดไฟ
เปิดไฟ เย้เป็นไง หมึกตัวแรก
เหี้ยห้อยไว้นานจัดตาย
อุ้ย ไม่ตาย
ต่อตกต่อเดี๋ยวจะเพิ่งนั่งเป็ดยืนดีๆได้ยืนดี
ปิดปิดปิด คลื่นลมเป็นใจครับ วันนี้
และแล้วเราก็ต้องย้าย มาแล้ว ฟ้ามืดเลย
โอ้ฮัลโหลเนี่ย
ฝน ไปไงว่าไง
สุดยอดเลยครับทุกคน ฝนนะครับ <laughs> ช่วงนี้เราต้องหนีฝนก่อนครับ หนาวเย็นฉ่ำมาแล้ว
หนีก่อนหนีก่อน
หนีก่อนครับหนีก่อนครับตอนนี้ไม่งั้นเปียกครับ
นั่นกูต้องหนีฝนมาใช่ไหม
ฮะ
หนีฝนมาใช่ไหมเนี่ย
หนีฝนครับ
หนีฝนก่อนฝนจะตก
มาล่องเรือชมวิวครับ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนในท้องทะเล เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ตอนนี้ครับถึงบ้านนะครับ หลังจากที่เราหนีพายุเข้ามาโอ้โห ลมคลื่นฝนมา ทุกอรูขุมขนเลยครับติดอยู่กลางทะเลประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะเรือเข้าไม่ได้คลื่นแรงจัด สภาพครับดูดิโอ้ เปียกครับพัทยานี่รู้เรื่องกันนะ
แม่งไม่เอาคลื่นแต่เสือกไปเจอพายุ เยี่ยมคราวหน้า
ถ้า
มึงจะแก้มือปะเนี่ย
แก้อยู่แล้วแก้อยู่แล้วนี่นะตกหมึกว่ามันแล้วนะขี่เรือหนีฝนมันกว่าครับ จบไปครับผลงานวันนี้ดีกว่าเราไม่ได้นะแล้วก็ได้หมึกกระดองน้อยมาตัวหนึ่งแล้วก็หมึกหลอดตัวหนึ่งแต่ผมว่าเข้าตู้เย็นไปแล้ว ครับจบได้แล้วครับ บ๊ายบาย
เก็บของ เนี่ยโยงจะต้องล้างน้ำปะเนี่ย
ล้างที่อะไรฝนล้างหมดเลย เฮ้ย
สภาพกูเปียกหมดเลย
ที่มึงดูหมึกแม่งจับหัวกูหัวเยอะหัวเหยื่อกูขึ้นมาอย่างเงี้ยโอเคนะ
มันจับตรงนี้จับหัวมันไม่ได้โดนชบา
แล้วมันไปกินโยมถ้ามันโดนชบามันก็ไม่เอาโยมอะ
มันบอกมันไม่มา
แต่ก็ เยอะแล้วโยมมึงแม่งโอ้โหวันนี้สีต้องพับฟอร์ม